ฮั่นแน่ คิดว่าผิดคลิปอะดิ ไม่ผิดครับ ดูก่อน เดี๋ยวมาเล่ากัน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับ วันนี้ผมจะ พามารีวิวเจ้าตัวนี้เลย Samsung Galaxy A55 แต่ก่อนอื่นคลิปตอนต้นที่ให้ดูไปนั้น เป็นคุณภาพจากกล้องตัว A55 และ A53 นะเอามาผสมปนเปกัน คิดว่าคุณภาพเป็นไงบ้าง ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมถ่ายผมโคตรประทับใจกับการที่ได้แบบ ไฟล์วิดีโอแบบนั้นอะรายละเอียดดี การทำ HDR ดี คือคมมาก ไฟล์ใช้ได้ กันสั่นก็นิ่ง ๆ เลย นั่นคือการถ่าย 4K นะครับ มันเหมือนเป็นการป้ายยาตัวเองอะตอนที่ผมถ่ายนะผมแบบ อยากได้ A55 อยากได้ A35 อยากได้ทั้ง 2 ตัวเลย คือวิดีโอนั้นคมกริบ detail รายละเอียดต่างๆ นั้นทำได้สวยงามแม้วิดีโอจะย้อนแสงก็ยังทำ HDR ได้ดีเช่นเดิม แต่ถ้าจะทำ Super HDR 12 บิตก็ต้องถ่ายแค่ Full HD นะ ถ่าย 4K มันได้แค่ 10 บิตนะ ซึ่งผมถ่ายเป็น 4K 10 บิตยังได้สวยงามขนาดนั้น ผมก็ว่าสวยแล้ว แล้วเวลาการถ่ายงานอ่ะ มันถ่ายแล้วมันสนุก มันไม่หงุดหงิด มันไม่แบบ วิดีโอไม่โฟกัส วิดีโออย่างโน้นอย่างนี้แสงเพี้ยน แสงไม่ได้ดั่งใจเรา แต่ตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาอย่างนั้นเลยสำหรับตัว A55 และ A35 สำหรับ A55 ไม่มีข้อใดให้กังวลเรื่องนั้นเลยวิดีโอไม่โฟกัส แสงไม่ดี ไม่มี คือเป๊ะมาก จบวิดีโอนี้ถ่ายโคตรสนุก ส่วนการถ่ายวิดีโอคนนั้นไม่รู้จะบรรยายยังไง คือมันสวยอะโทนมันมีความเป็นธรรมชาติแม้ย้อนแสงก็ยังคงเก็บหน้าเราได้ดีอยู่ รายละเอียดเราไม่เละ รายละเอียดหน้าเราไม่เละ วิวด้านหลังไม่เละ เก็บหน้าเรา เก็บแสงอาทิตย์ เก็บวิวได้โอเคเลยนะครับ แสงที่กระทบกับน้ำก็ไม่ได้หายไป detail ของคลื่นน้ำอ่ะก็ยังคงอยู่ เฮ้ย มันสวย เออ ดูตามคลิปวิดีโอได้เลย คือมันสวยและรายละเอียดดีมากๆ ส่วนไฟล์วิดีโอ 4K ที่ถ่ายมาคมแค่ไหนผมบอกเลยว่าหยุดภาพแล้วแคปเอาอ่ะ ผมนึกว่าเป็นภาพถ่ายภาพนิ่ง มันยังคมอยู่ เอาไปใช้งาน เอาไปโพสต์ลงต่อได้แบบสบายๆ ได้แบบทันที โดยที่แบบไม่ต้องกังวลว่าเอ้ย ภาพมันแตก มันใช้ได้ มันโอเค รอบนี้กล้องมาดีจริงๆ 4K ของ Samsung รอบนี้ ส่วนเรื่องการโฟกัสทำได้ดีครับ โฟกัสถือว่าเร็วมากๆ เวลาเอามือเข้ากล้อง เอามือจากกล้อง เร็วโฟกัสเร็วดูเลยเนี่ยผมถ่ายมาให้ดูแล้วส่วนการกันสั่นดีขึ้นมากๆแม้เราจะเดินเร็วๆหรือวิ่งก็ยังคงกันสั่นได้ดีอยู่นะครับส่วนกันสั่นพิเศษนั้นก็ถือว่าทำได้ดีนะถ้าจากคลิปอ่ะผมจะวิ่งที่ ค่อนข้างกระทืบเท้าค่อนข้างเร็วเลย แล้วไฟล์ที่ได้มันก็จะสั่นหน่อยเนาะตามที่เห็นในภาพแต่อย่าลืมนะครับนั่นผมคือวิ่งเร็วมาก แต่ว่าไฟล์ที่ได้ยังโอเคอยู่อะแต่ว่าเรื่องการสั่นพิเศษอะผมไม่แนะนำให้ถ่ายตอนที่แสงมันสลัวสลัวเริ่มมืดอะไรเงี้ยว่าน้อยรบกวนค่อนข้างที่จะเยอะนะและการสั่นพิเศษนั้นสามารถถ่ายได้แค่ Full HD 30 เฟรมนะครับและจุดเด่นของตัว Samsung Galaxy A55 นั้นจุดเด่นของเขาคือถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทุกเลนยกเว้นเลน macro เดี๋ยวก็ว่าอีกไหนว่าได้ทุกเลนไง macro ไม่เห็นถ่าย 4K ได้เลย ใช่ครับ macro ถ่ายไม่ได้ เนาะอันเนี้ยแต่ว่าเลนส์อื่นถ่ายได้ 4K ทุกเลนกล้องหน้าก็ 4K นะครับและที่สำคัญคลิปท่านผู้ชมดูที่ดูอยู่เนี่ยถ่ายจาก Samsung Galaxy A35 นะครับนี่คือไฟล์จากกล้องหน้าส่วนการถ่ายภาพนั้นตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 906 สีสันของภาพนั้นทำมาถ้าเทียบกับตัว A54 นั้นภาพจะคุณภาพที่แบบไม่ได้ drop ลงนะสี drop ลงเพราะว่า A5 นั้นจะเน้นโทนเป็นแบบ natural สีธรรมชาติสมจริงไม่เร่งความสว่างไม่เร่งความสดใสจนเกินไปจากภาพที่ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นะครับคือต้องบอกเลยว่ามันจริงสีดูมีความเป็นธรรมชาติจริงๆภาพวิวที่เราถ่ายมาทั้งตามแสงทั้งย้อนแสงมีความเป็นธรรมชาติแม้แต่การทำ HDR ก็ยังทำสีออกมาได้ดีอันนี้โอเคนี่โอเคนี้แบบ กล้องมันมีความเป็นกลางอ่ะมันไม่ได้โดดเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งไม่ beauty จ๋าไม่แต่งหน้าจ๋าวิวไม่เร่งสีจนเกินไป วิวคือแบบตาเรามองไงมันใกล้เคียงกับตาเรามองอย่างนั้นอ่ะต้องเล่าอย่างนี้คือมันทำให้สีภาพดูไม่เร่งจนเพี้ยนสีมีความเป็นธรรมชาติมากๆแม้ถ่ายย้อนแสงการทำ HDR ก็ยังไม่ตายนะครับในการถ่ายย้อนแสง การถ่ายคนแสงสตูดิโอนั้นทำได้ดีและสวยเลยการถ่ายเลนส์ ultra wide การถ่ายเลนส์ 1x แล้วก็ซูม 2 เข้าไปเนี่ยสีมีความใกล้เคียงกันมากๆนึกว่าถ่ายจากเลนส์เดียวกัน เนาะภาพออกมานั้นมันสวย แล้วการถ่าย 2x เป็นการซูมจากเลนส์หลักนะครับเพราะว่ามันไม่มีเลนส์ tele ให้ภาพที่ได้ก็ยังคมอยู่ส่วนความสวยหรือไม่สวยจริงๆอ่ะแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะอยากให้ลองดูภาพดูและลองตัดสินใจดูมันชอบภาพแบบไหนภาพอย่างนี้ชอบเปล่าแสงนี้ชอบเปล่าสีที่ได้ประมาณนี้ชอบหรือเปล่านะครับลองดูภาพดูเอานะและลองตัดสินใจดูว่าเอ้ยสีอย่างนี้มันตรงกับจริตเรามันตรงกับสิ่งที่เราอยากได้นะครับฉะนั้นเราจะไม่พูดเยอะเรื่องกล้องเท่าไหร่ว่าเอ้ยสีมัน สวยอย่างนู้นสวยอย่างนี้ก็คือหลักๆผมก็พูดแหละแต่อยากให้ท่านผู้ชมดูแล้วท่านผู้ชมก็ลองตัดสินใจจากภาพเอาเองครับที่ผมขึ้นให้ดูแล้วผมก็ลองแกล้งกล้องดูโดยการถ่ายในร่มและหันกล้องเข้าหาแสงดูการเก็บภาพอะหน้าคนก็เก็บได้ วิวด้านหลังที่เป็นช่องแสงก็ยังเก็บได้เห็นต้นไม้อยู่แสงไม่มีการโอเวอร์มันทำได้ดียังเห็นต้นไม้ข้างนอกอยู่นะครับและโทนผิวก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน ยังรอดอยู่นะในการแกล้งถ่ายแบบนั้น ต่อมาการถ่ายกลางแจ้งนะครับ ย้อนแสงทำได้โคตรดี ทั้งคนทั้งวิวด้านหลังเก็บมาได้อย่างสวยงาม มีความเป็นธรรมชาติมากๆทำให้ภาพดูสวยอย่างที่ใจเราอยากให้เป็นอ่ะแบบว่าเราตาเรามองเห็นอุ้ยวิวสวยว่ะพอจับกล้องขึ้นมาหลายๆทีแล้วก็กดถ่ายแชะเข้าไปใช่ป่ะแล้วกล้องมันปรับแล้วบางทีมันเร่งสีขึ้นมา บางทีมันทำ HDR ไม่ได้ดังใจ บางทีมันทำหน้าเราเละวิว drop สีเพี้ยน แต่ตัวนี้ไม่เป็นตัวนี้ผมว่าจับถ่ายขึ้นมาแล้วเอามาดูอ่ะภาพมีความใกล้เคียงกับตาเราเห็น พอไม่ย้อนแสงการทำ skin tone ผิวก็ยิ่งดูดีไปใหญ่เนาะในการถ่ายคน มันไม่เร่งให้เราขาวจนซีด มันไม่ขุดรายละเอียดจนเราโทรมผิวก็คือผิวความเป็นโทนธรรมชาติของเขา คือทำมาได้ดีจริงๆ ผิวเนี่ยเห็นเนื้อของผิวใช่ไหม ก็ยังเห็นเป็นอย่างนั้นอยู่ เอ้ยอันนี้สวย อันนี้สวย แต่ถ้าใครอยากได้ beauty แบบแนว oppo vivo อะไรเงี้ยที่มันแต่งเราขึ้นมาหน่อย ก็อันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ อันนี้คือเน้นแบบสายธรรมชาติสาย clean เลย และไม่ขุดรายละเอียดจนเราโทรมด้วย อันนี้ถือว่าดี ส่วนใครเป็นสาย bokeh ถ่าย bokeh ต้องสังเกตว่าจะมีจุดที่นิดนึงอ่ะ ผมว่ามันยังตัดได้ไม่ค่อยเนียน ยังมีการยึกยึกยักยักตัดขอบไม่ค่อยเนียนนะครับ ไม่รู้ว่าถ่ายไกลหรือเปล่าทำให้กล้องมันจับไม่ได้นี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมก็ลองถ่ายใกล้ๆดูแล้วกล้องหน้าก็เป็นมีอาการยึกๆอยู่นะครับ อันนี้ผมว่ายังทำได้ไม่ค่อยเนียน ต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ต่อไปเนาะ ส่วนเลนส์ macro เป็นเลนส์ที่ผมชมที่สุดแล้ว เพราะว่า ปกติผมเจอเลนส์ macro ภาพจะซีดรายละเอียดไม่ได้ แต่นี่ผมว่าภาพค่อนข้างที่จะทำเสียงมาได้สวยงาม แม้จะไม่ได้คมชัดมากแต่ยังพอมองเห็นรายละเอียดอยู่ กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล แต่ค่ามาตรฐานตั้งมาไว้ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ภาพที่ได้ก็ตามที่ซัมซุงบอกเลยมีความเป็นธรรมชาติสวยงามไม่ขุดรายละเอียดจนหน้าดูโทรมแต่ไม่ถึงกับลบรายละเอียดของเราออกนะครับ รายละเอียดยังคงอยู่ครบเส้นผม หนวดเสื้อผ้า ผิว เนื้อผิวอะไรเงี้ยยังคงเห็นอยู่ คือทำออกมาได้ใกล้เคียงกับที่ตาเราเห็นมากๆ นี่คือผมพูดหลายรอบเลยเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราถ่ายแล้วเราโอเคกับมันสนุกไปกับการถ่ายรูป ไม่ใช่ถ่ายออกมาแล้วแบบเสียความมั่นใจอ่ะ บางรุ่นนะถ่ายออกมาแล้วแบบมันขุดรายละเอียดเราจนเกินไปทำให้เราเสียความมั่นใจในตรงนี้ไปนะครับ ส่วนหมวดบุคคลกล้องหน้าผมรู้สึกว่าตัดได้เนียนกล้องหลังนะ แต่บริเวณปลายผมก็ยังมีหลุดบ้างแต่ไม่ได้น่าเกลียดถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นหรอกเนาะลืมเลย ต่อมาก็เป็นกล้องกลางคืนใช่ไหมภาพที่ได้สวยสีสวยรายละเอียดดีนะในการถ่ายกลางคืนน้อยรบกวนน้อยมากๆ ส่วนการถ่ายคนคือเอาจริงๆนะ การถ่ายตอนกลางคืนน่ะคืออยากให้ยืนให้นิ่งๆ เพราะว่าน้องเขาเนี่ย A55 เนี่ยค่อนข้างที่จะคิดใช้เวลาประมาณ 1-3 วิแล้วแต่ช่วง คือมันเวลากดถ่ายมันจะไม่ตอบสนองทันทีอ่ะชัตเตอร์ไปแล้วนะ กดปุ๊บใน UI อ่ะปุ๊บไปแล้วแต่รอสักพักแบบต้องยืนให้นิ่งๆ ไม่งั้นภาพจะไม่ได้ ภาพจะไม่ชัดนะครับ ส่วนทำ skin tone ผิวผมว่าโอเคเลยทำได้ดีพอหลายๆรุ่นน่ะถ่ายกลางวันสวยใช่ไหมพอตกกลางคืน มันแพ้มันตาย แต่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับ ตัวนี้ยังถือว่ารอดอยู่ สีไม่เพี้ยนเนาะ skin tone ผิวยังเป็นธรรมชาติในแบบที่ควรจะเป็น ส่วนการทำ bokeh นั้นคล้ายกับตอนกลางวันเลย มีหลุดบ้าง ตัดขอบยังไม่เนียนเนาะ แต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ค่อยเห็นอยู่ดีเนาะ เรื่องการตัดขอบอะถ้าไม่ซูม ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นหรอก สรุปใครชอบกล้องที่เป็นสายที่ดูเป็นธรรมชาติ ไม่แต่งเราจนเกินงาม ไม่ขุดเราจนเราหมดความมั่นใจ คือตัวนี้ A55 5G ผมว่าตอบโจทย์ในเรื่องนี้ ต่อมาพอพ้นจากเรื่องกล้องเนาะผมจะพามาดูรอบตัวเครื่องก่อน รอบตัวเครื่องตัวนี้วัสดุเป็นอลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียมในการปัดเสี้ยน ปัดแบบเป็นเส้นเป็นเส้นอะถ้าใครมีนิสัยแบบผมนะ ถ้าเห็นอะไรแบบเนี้ย ที่เอานิ้วไปขูดแล้วแบบจิ๊กจิ๊กจิ๊กเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่อย่างนี้เกือบทั้งวันอะ เออ มันเพลินดีนะ เพลินดีมันรู้สึก มันหยุดไม่ได้ มีใครเป็นแบบผมไหมนี่ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบผมไหม เนื่องจากเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมด้านหลังเป็นกระจกด้านหน้าเป็นกระจก การรับสัญญาณเลยต้องใช้ เสาสัญญาณรอบตัวเครื่องนะครับ ก็มีเสาสัญญาณทั้งหมดรอบตัวเครื่องเลย ด้านล่าง 2 ด้านข้างฝั่งซ้าย 2 ฝั่งขวา 1 ด้านบน 1 นะครับด้านใต้ตัวเครื่องก็จะมี USB Type C ช่องลำโพง ช่องไมค์ส่วนด้านขวาก็จะมี Key Island แล้วก็พวกปุ่มต่างๆ ปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียง ด้านบนก็มีไมค์ตัวที่ 2 จะมีถาดใส่ซิมนะครับ ส่วนด้านซ้ายนั้นจะว่าง กล้องนั้นก็จะมีให้มา 3 ตัว 50 ล้านพิกเซล เลนส์หลัก 12 ล้านพิกเซล ultra wide แล้วก็ 5 ล้านพิกเซล macro นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆในบริเวณกรอบเลนส์นะครับ จะมีความเป็นสีที่ตามสีฝาหลังอ่ะรอบๆตัวเลนส์อ่ะ สีของตัวที่เอามาตกแต่งอ่ะ สีจะใกล้เคียงกัน แล้วก็มีไฟ LED ให้ ไฟแฟลช LED ให้ นี่คือตัวเครื่องของเขาและเป็นสีม่วงๆอย่างเงี้ย การเล่นแสงเล่นเงาก็จะมีความเป็นสีรุ้งๆให้เห็นนะครับ ก็สวยงามดีนะ แล้วแต่ใครชอบ แต่ผมว่าสีม่วงปกติก็สวยอยู่แล้วนะ แล้วมาที่จอกันจอนั้นให้มา 6.6 นิ้ว Full HD Plus Super AMOLED นะครับ จอเป็นแบบจอรู refresh rate 120 Hz ความสว่าง 1,000 nit นะครับ ขอบจอจะดูหนาแต่มีความสมมาตรเนาะ มันมีความสมมาตรทำให้มันดูดีขึ้นไปอีกนะ มันไม่ได้แบบว่าด้านใดด้านหนึ่งบางแล้วด้านใดด้านหนึ่งหนาอย่างเงี้ย ที่ขอบจอดูหนาเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นต้นทุนด้วยแหละ ไอ้ขอบบางๆที่เราเห็นในปัจจุบันนะในราคา หลักหมื่น ส่วนมากมันคือการหลบมุม ถ้าคุณสังเกตไอ้พวกจอโค้งอ่ะที่จอโค้งลงไปอ่ะ ถ้าคุณมาพลิกดูด้านข้างเครื่อง คุณจะยังเห็นขอบดำๆอยู่ และขอบดำๆนั้นก็ขนาดใกล้ๆเคียงกันกับตัวขอบดำๆของตัว A55 ซึ่งตัวนี้เป็นจอแบบแฟลตไงทำให้เห็นขอบดำมากขึ้น แต่ถ้าเขาทำจอโค้งมา มันก็จะดูแบบไร้ขอบนะ อันนี้เพราะว่ามันทำจอแฟลตมาเลยเห็นค่อนข้างที่ชัดเจน แต่ผมว่าหน้าจอนั้นสมมาตรดีแล้วทำให้ตัวเครื่องดูดีขึ้นไปอีก ส่วนสีนั้นสีนี้จะมีความสดใสที่ในแบบ soft เพราะว่ามันจะ soft กว่าตัว A54 นะครับ คือตัวนี้จะปรับโทนสีมาให้มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ชอบความสบายตาผมว่าจอตัวนี้โอเคเนาะแม้ความสดใสเขาก็ยังดู soft อยู่ แต่ว่าผมก็ยังชอบตัวโหมดธรรมชาติอยู่นะครับ ผมว่ามัน soft แล้วสีก็ดูสวยแล้วดูดีแล้ว คือท่านผู้ชมไม่รู้จะชอบไหมไม่รู้จะชอบโหมดไหน แต่ว่าผมจะป้ายยาตัวโหมดธรรมชาติผมชอบ นะผมว่ามันสบายตาดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบแหละครับว่าชอบโหมดสีแบบไหนเนาะส่วนการสัมผัสนั้นลื่นไหลติดนิ้วมากๆ คือไม่ต้องเพิ่มความไวสัมผัสก็ติดนิ้วได้ขนาดนี้ละอัตรา refresh rate ของตัวเครื่องนั้น จะไม่สามารถล็อกได้นะครับ จะเป็นแบบ adaptive เนาะแต่การปรับเอนของเขานั้นไม่ทำให้รู้สึกว่ามีช่วงที่จอช้าเลยนะครับ ยังถือว่าลื่นไหล smooth ปรูดปราดอยู่ การดูหนังจอซัมซุงไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ แม้สเปคจะดูไม่เท่ากับคนอื่น แต่ผลที่ออกมาทำได้ดีเลย สวยงามดูแลแสดงผลได้ดี สวย แล้วก็ชั้นจอนั้นบางมากๆให้แบบดูแล้วมันดูดีอ่ะ แล้วก็ข้อสังเกตนะช่องว่างของที่เป็นระหว่างจอแสดงผลวิดีโออยู่นะ สีดำที่แสดงผลออกมานั้นจะเป็นสีแบบอ่อนๆ มันจะไม่ใช่สีดำสนิทแบบเมื่อก่อนน่าจะเป็นสีดำอ่อนๆ น่าจะเป็นที่ YouTube ด้วยแหละ จะเป็นไปตามสีวิดีโอที่แสดงอยู่ตอนนั้น ส่วนจอนั้นมองมุมไหนก็ไม่เพี้ยน การแบ่งหน้าจอทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Samsung นั้นให้มาจัดเต็มมากๆ โคตรจัดเต็มเปิดกี่หน้าต่างก็เปิดไปนะครับ แล้วก็การสแกนนิ้วใต้หน้าจอนะ และสแกนนิ้วได้เร็วด้วยนะครับ แต่ยังเป็นแบบ optical อยู่นะ ยังไม่ใช่แบบอัลตราโซนิก การใช้งานโซเชียลมีเดียชิปตัวใหม่นี้ไม่มีปัญหากับการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับ สามารถใช้งานได้ลื่นไหลไม่ว่าคุณจะไถเฟซแชทคุย ดู YouTube ไถ IG ยังลื่นๆ ส่วนการถ่าย IG ลื่นไหลไม่มีสะดุด แต่แสงต้องพอนะ ถ้าแสงน้อยจะมีอาการช้าๆให้เห็นบ้าง ฟิลเตอร์ตามไม่ทันบ้าง การใช้งานโซเชียลมีเดียหรือการใช้งานทั่วไปนั้นผมว่าผ่านๆแบบสบายๆเลยสำหรับชิปตัวนี้ แบตเตอรี่นั้นให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ 25 วัตต์ ชาร์จ 1 ครั้งอยู่ได้แบบครบวันเลย แบบสบายๆ แบบผมว่าค่อนข้างที่จะลดช้านะสำหรับตัวนี้ แต่เวลาชาร์จก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปสำหรับ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับลำโพงตัวนี้ให้มาเป็นลำโพง 2 ตัว เสียงลำโพงที่ได้คือโคตรดัง เปิดเสียงก็แบบมันไม่แผดอ่ะ มันไม่แตก มิติเสียงดี แยกซ้ายขวาชัดเจน เสียงเบส เสียงสูงมาครบไม่หายแต่อย่างใด เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าเสียงเพราะใช้ได้เลยในราคา rate หมื่นกลางๆ แบบเนี้ย
ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง
เซจัง ช่วยเล่าเรื่องของเจ้านั่นให้สองคนนี้ฟังด้วยได้หรือเปล่า
จือหลิงซีนาริโอในสร้างความลับที่อัดแน่นจากภพนี้สู่ภพหน้าจะเริ่มเลยหรือไม่ มาแล้ว
ส่วนมอเตอร์สั่นใครชอบการสั่นแบบมีมิติก็ต้องตัว A55 นะครับ แต่ถ้าใครชอบการสั่นแบบแรงๆก็ต้อง A35 เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นการสั่นแบบ linear สำหรับตัว A55 แต่ตัว A35 นั้นน่าจะเป็นมอเตอร์สั่นแบบปกติอยู่นะมอเตอร์สั่นแบบหมุนวูบอะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแรงนะ แต่ตัวนี้การสั่นของมอเตอร์นั้นค่อนข้างที่จะเบาแต่มีความมีมิติเนาะ feeling การสั่นของตัวมอเตอร์ผมจะชอบตัวนี้มากกว่าเวลาพิมพ์มันจะตึ๊ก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 บางๆเบาๆให้ได้สัมผัสกัน มันจะไม่สั่นแรงการเชื่อมต่อตัวนี้รองรับ 5G และที่สำคัญเพิ่ม eSIM ได้ด้วยสำหรับตัว A55 รองรับ Wi-Fi 6 NFC การจับสัญญาณผมว่าทำได้ดีมากๆ คือสมาร์ทโฟนรุ่นไหนที่จับ Wi-Fi 5 ตรงจุดที่ผมถ่ายรีวิวได้เนี่ยผมว่าดีหมด เพราะว่าปกติที่ห้องเนี้ยเวลาเราเอาสมาร์ทโฟนมาใช่ไหมส่วนมากจับได้ที่ประมาณ 2.4 ไม่ก็ 5 แบบไม่เต็ม แต่ตอนนี้จับตัว Wi-Fi 5 ได้เกือบเต็มเลยนะครับถือว่าจับ Wi-Fi ได้ดีมากๆเนาะจับสัญญาณได้ค่อนข้างดี ต่อมาชิปใหม่ Exynos 1480 ดีไหม ผมบอกเลยว่าการใช้งานทั่วไปมันแรงเหลือๆและแรงเหลือๆแล้วสำหรับชิปตัวนี้คือแบบมันแรงแล้วอะในระดับหมื่นกลางเนี่ยนี่คือสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าค่อนข้างแรง คะแนน AnTuTu 700,000 กว่าอ้างอิงคะแนน AnTuTu ด้วย แต่มันยังทำได้ไม่ดีกับการเล่นเกม เหตุผลคือ 1 ชิปตัวใหม่ เพราะอะไร มันยังไม่ ทำความรู้จักกับเกมเท่าไหร่ อาการเดียวกันกับตัว S24 เลย คล้ายๆกัน ชิปกับเกมยังไม่ค่อยรู้จักกัน ต้องรออัปเดตต่อไปนะครับแต่ถ้าถามว่าแรงไหมไม่มีปัญหาครับ นี่คือแรงเหลือๆ ถ้าซื้อไปตอนนี้เน้นเล่นเกมเอาไว้ก่อน แต่ถ้าคิดว่ารอไหว รออัปเดตไหวไม่ได้รีบเล่นเกมขนาดนั้น เกมไม่ได้เป็นชีวิตจิตใจ คุณก็ซื้อไปก่อน แล้วค่อยรอมันอัปเดตให้มันปรับจูนกับตัวเกมนะครับ นั่นจะทำให้ตัวเครื่องกับเกมนั้น สามารถ co กันและเล่นได้ดีขึ้นเนาะเรามาที่เกมแรกการเกม ROV นะครับ ภาพปรับไว้ที่สูงสุด แล้วก็การแสดงผลสูง Particle สูงมาก frame rate สูง เวลาเล่นเกมไปประมาณสัก 10 กว่านาที แบตลดประมาณ 2% แต่ละตานะ 2-3% ประมาณนี้ การเล่นนั้นมันเล่นแบบ ลื่นอยู่แล้วไม่มีตกอยู่แล้ว เพราะว่าชิปมันแรงเหลือๆใช่ไหม แต่สิ่งที่ให้สังเกตก็คือ frame rate มันไม่สุดตาม ภาพกราฟิกมันไม่ได้สุดตามรายละเอียดของกราฟิกอ่ะมันยังเป็นแบบ รายละเอียดเหมือนโหลดไม่เสร็จเหมือนปรับภาพต่ำอะไรเงี้ย ผมถือว่ายังทำได้ไม่ดีเนาะและ frame rate วิ่งได้แค่ 45 เฟรม แต่มันไม่ตกนะ 45 เฟรมยาวๆเลยเพราะชิปมันแรงเหลือๆอยู่แล้วสำหรับตัวนี้ ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปเนาะสำหรับ ROV อันนี้ถือว่ายังเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ที่สำคัญเครื่องไม่ร้อนเลยนะ การจัดการความร้อนได้ดีมาก ที่เครื่องมันไม่ร้อนเพราะว่ากราฟิกมันไม่สุดด้วยนะ อันเนี้ย ต่อมา PUBG ปรับ HDR SD Frame Rate Ultra ได้อันนี้ถือว่าดี เปิด gyro ตลอด เล่นประมาณ 10 กว่านาที 12 13 14 15 นาที นะลดไปประมาณ 3% ต่อ 1 ตานะครับ การเล่นนั้นเล่นได้ลื่น กราฟิกมีบางช่วงที่ยังเป็นแบบพิกเซลพิกเซลให้เห็นนะโดยเฉพาะการ เล่นเรือบนน้ำยังมีความเป็นพิกเซลพิกเซลให้เห็นอยู่บ้าง นะ อันนี้ถือว่ายังทำได้ไม่ดี แต่เวลาเราอยู่บนบกมันก็ไม่เห็นใช่ไหมครับ มันก็ไม่เห็น gyro เราเปิดตลอดเร็วแม่นยำนะ หันซ้ายหันขวาขึ้นลงได้แบบสบายๆ การแยกเสียงซ้ายขวาทำได้ดีนะครับ ส่วนความร้อนอุ่นๆบริเวณหลังเครื่องมาให้รู้สึกได้บ้าง ต่อมาเกมบัวควายนะครับ ปรับที่สูงสุด frame rate 60 เฟรมนะครับ เล่นได้ลื่นๆไม่มีปัญหา ภาพสวยแสดงผลดีไม่กระตุก เกมนี้ถือว่าผ่านเลย เรื่องความร้อนก็ยังไม่มีให้เห็นสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อมาเกมรางรถไฟเนาะ เกมนี้นั้นมีปัญหาสำหรับชิปตัวนี้นะที่ผมลอง ก็คืออาการเหมือน S24 Ultra เลยคือตอนโหลดแล้วชอบเด้งชอบค้างแต่ S24 ผมฝืนโหลดจนเสร็จ อันนี้ผมก็ ฝืนโหลดจนเสร็จแต่ว่านานกว่า S24 S24 Plus นะแต่มีปัญหาแบบคล้ายๆกัน แต่เล่นแล้วแต่พอ S24 อ่ะ S24 S24 Plus เล่นแล้วไม่หลุด อันนั้นไม่หลุด แต่ตัวนี้นั้นหลุด เด้ง เล่นไม่ได้ นะครับสำหรับใครที่เล่นเกมรางรถไฟ ซื้อมาแล้วแบบทิ้งสมาร์ทโฟนตัวเก่าเลย เอาตัวใหม่เลย จะเล่นไม่ได้นะครับ ต้องรออัปเดตต่อไปเนาะในอนาคตผมว่าเล่นได้ ต่อมาเกม Genshin Impact ผมปรับที่ระดับสูงคือเล่นได้แบบสบายๆเลย ถ้าไม่ปรับ 60 เฟรม ปรับแค่ 30 เฟรมครับ ถ้าปรับ 60 เฟรมนั้นเครื่องค่อนข้างที่จะร้อนนะ แต่ถ้าปรับ 30 เฟรม เครื่องเอาอยู่จากการความร้อนไหว เล่นทำ quest ได้แบบยาวๆจนจบ quest เครื่องมีอาการอุ่นนิดๆเป็นปกตินะครับ ถ้ารู้สึกอุ่นข้างเครื่องก็อยากให้รู้ไว้ว่าเฟรมข้างเครื่องตัวนี้ มันช่วยระบายความร้อนด้วยนะ ที่เป็นเฟรมอลูมิเนียม นะครับแล้วครับจบไปแล้วสำหรับตัว Samsung Galaxy A55 ตัวนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสำหรับสมาร์ทโฟนตัวนี้ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร ชอบภาพไหมการใช้งานทั่วไปเป็นอย่างไร เล่นเกม รับไหวหรือเปล่าสำหรับการเล่นเกม เพราะว่าชิปตัวนี้ยังไม่ตอบสนองต่อเกมนะครับ เพราะคือเขายังไม่ได้คุยกัน นะหลายๆเกมยังมีปัญหาอยู่ อย่างเช่น ROV แล้วก็ รางรถไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้ AkeyGadget ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ